อันนี้จะเป็นพระแม่ พระแม่นางกวักนะคะ โอ้ พระ ขอโทษที เป็นพระแม่ธรณี พระแม่นางกวักอยู่ทางโน้น ซ้ำชื่อกัน เป็นพระนางธรณีนะคะ เป็นเจ้าพิภพนะคะ อ่า อาจารย์ชอบเรียกท่านว่าเจ้าพิภพนะคะ เพราะว่าท่านเป็นเจ้าแห่งดินนะคะ เจ้าพิภพนะคะ อ่า เพราะว่าเมื่อเรายังเดินย่ำอยู่บน บนพื้นเปลือกโลกนะคะ ถ้าเรามีความเชื่อว่าเปลือกโลกนี้มีเทวรักษานะคะ หรือ อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นนะคะ เรา เอ่อ ทุกย่างก้าวของเรานั้นนะคะ ก็จะอุดมไปด้วยความมีสตินะคะ แล้วก็ความรู้เท่าทัน แล้วก็การวางเนื้อวางตัวในทิศทางที่งดงามแล้วก็ดีงาม ทุกๆพื้นที่ของเราเป็นพื้นที่ในการเก็บบุญบารมี ทุกๆพื้นที่ของเราเป็นพื้นที่ในการสั่งสมบุญบารมีและเป็นการฝึกฝนนะคะ อาจารย์มองเห็นพระแม่นางกวักนะคะ เป็นพระแม่นางกวัก เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ ได้ดูกัน